สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
เลาะบ้านเลาะบ้านกันหน้ายามแมลง
วันนี้ผมจะพาท่านมาทำเมนู
Okay.
มาหลายหลายขั้นนอกนอก
นี่ครับ
แล้วเอาไว้สองตัวน้อย
เมนูลาบเป็ดครับวันนี้ครับ
เอาตั้งไว้ตั้งไว้ เออจะลอยเข้าไปดิจะลอยเข้าไป
นี่ครับเป็ด
คนอยู่ที่ไหม
เขาเอิ้นเป็ดอีหยัง เป็ดเทศ เป็ดเทศครับ เป็ดเทศ วิธีการทำลาบเป็ด สูตรลาบเป็ดศรีสะเกษครับ นี่ครับ ฝีมือเชฟภูสิทธิ์ ดังแท้เจ้ากัน นี่เป็นยังล่ะเขาเอิ้นเขาหยัง
เขาจี้ไหม
เขาจี เขาจี
เขาจี้เสียไหม
เขาจีศรีสะเกษ
นี่กินก็เป็นเป็ด
นี่ครับ
เห็นว่าเขาก็เป็ดเขาอ้ยู่คู่กันนี่
โอ งามงามป้าดมันอีหลีว่ะ
นี่มันแสบ
งามงาม ตัวนี้เป็ดตัวผู้ตัวนี้ นี่ครับ ลกขนแล้วก็มา รอนี่ครับ เอาขนออกแล้วเขาก็ไปย่างไฟ แล้วก็เอาใบตะไคร้ครับ ใบตะไคร้นี่มา คัดคัดคัด คัดออกใบตะไคร้ครับเกลือครับ นี่ครับ ขั้นตอนการเฮ็ดการวิธีทำนี่ฮะ รับรองว่าสะอาดครับลาบเป็ดศรีสะเกษครับผม นี่ครับ ขั้นตอน ทุกขั้นตอนผมจะ พามาดูว่า ลาบเป็ดยโสกับลาบเป็ดศรีสะเกษ ใครจะเจ๋งกว่ากันครับ
สีเกียรติบ่ได้
นี่ ท้าพิสูจน์ครับ ท้าพิสูจน์นี่คือเชฟประจำท้องถิ่นที่ ลาบเป็ดนี่ต้อง ผ่านขั้นตอน จากเชฟคนนี้ครับ นี่ฮะ นี่ครับเป็ด วันนี้จะใช้เป็ด2ตัวครับผม เป็ดพันธุ์พื้นเมือง นี่ครับพิธีขั้นตอนทุกอย่างเดี๋ยวผมจะพามาดู ทุกขั้นตอนวิธีทำครับ ท่านชมคลิปนี้แล้วท่านจะ ทำเองได้เลยครับ นี่ครับวิธีการ ปาด นี่ เนื้อเป็ดสวยๆ ปาดแดงจึ๊กคือ นี่ฮะ เหลืองเออเฮ้อ
คันบ่มันบ่แซ่บ
สวัสดีครับพี่น้อง เลาะบ้านเลาะบ้านกันหน้ายามมื้อแลง
มาดูวิธีการทำ ลาบเป็ดศรีสะเกษครับ
ลาบเนี่ย Okay. กับยโส กับลาบยโสตัวได้แซ่บกว่ากันดิ
ดูว่ายโสกับศรีสะเกษ
เอาบ่สิไปพุ่นได้บาดเจ้า
จะดูว่ามีวิธีการทำเหมือนกันหรือเปล่าครับมาดูคลิปนี้เลยครับ ดูคลิปเดียวท่านทำเป็นเลยครับ
<laughs>
รับรองสูตรนี้ ผมชิมมาแล้วครับ กับปีใหม่ทีไรผมต้อง ได้ชิม ลาบเป็ดศรีสะเกษครับ
ว่าลาบเป็ดยโสหลายติ
ว่าได้ลาบเป็ดยโส
<laughs> ก็มีแต่ยโสยโสลาบเป็ดยโส
ลาบอุบลลาบอุดร
มาดูคลิปนี้ครับ ลาบเป็ดศรีสะเกษครับ จากไผเป็นไผล่ะ <laughs> มาดูทุกขั้นตอนการทำ
บ่ พ่อใหญ่ไหมพ่อใหญ่ไหมบ่อยู่แล้ว
ไม่ตายแล้ว ยัดตัวไว้
นี่ครับเนื้อสวยๆเนื้อเป็ด สดๆทำกินสดๆครับอร่อย
ปากเมียบ่บ่ได้
เมียบเป็นเมียบตัวคือกัน เมียบดีแฮง
สวยมากครับ
บางหนึ่งหันตะไปกำลังกี่สั้นเกินบาทเดี๋ยวล่มรอบนี้
ตาหนายเนาะ เบื่ออีหลีเบื่อลมตาหนายเลย
ว่าไปเลยกาลงไปในเขา
โอ้
ไป
นี่ครับมาหั่น เนื้อก่อนครับ
ไม่ได้
หั่นเนื้อบางๆเฮาไปจุ่มเอ้ยเอาไป หอย
บ่ตัวนี้ลาบ
บ่
บ่แม่น
อ๋อขั้นตอนนี้
อันนี้เมนูนี่เมนูคือเมนูลาบตัวนี้มันเมนู
ตอนนี้เมนูลาบ อ๋อ
ตัวนี้มันซอยแซ่
อ๋อ อันนี้คือเมนูลาบเป็ดนะครับ
ถ้าซอยแซ่คือเอาเนื้อม้วนนี่ไปลงในหม้อต้ม
อ๋อ
หม้อน้ำซุปก่อนค่อยเอามาซอยจั่งซี้นะ
วิธีขั้นตอน คนละอย่างนะครับ อันนี้คือลาบ
อันนี้คือลาบ
เราต้องหั่น เป็นชิ้นบางๆ
หั่นแล้วก็มาสับจักหน่อย มันหลายมันแหง
ใส่เลือดต่างหากมา
ก็มีเลือด วิธีการ
เจ้าบรรยายเลย
อุ่นเลือดก็ ใส่น้ำร้อนล่ะลวกเลือด น้ำอุ่นๆน้ำซุปนั่นล่ะน้ำซุปอุ่นนั่นล่ะ
เดี๋ยวเรามีวิธีการ จะทำให้
เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดเจ้า
เลือดสุก
เอาบอกให้หลัง
ก็ค่อย
ครับ
มาเดี๋ยวมึงจะทายเอากูเด้อ
<laughs> ก็สิย้านนะดิ
ไปมาปอบที่สะเกต
ปอบ
<laughs>
ไอ้ว่าปอบที่เกตไม่เอาแล้วก็ที่ว่า
นี่วิธีการทำให้สะอาดครับรับรองได้เลย สะอาดสะอาด น่ากิน
ปอบศรีสะเกษเด้อ
นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราก็มาเอาเนื้อเป็ดมาสับ สับไม่ต้องละเอียดมากครับ ลาบเป็ดศรีสะเกษครับทุกขั้นตอนครับ ดูคลิปนี้ท่านจะทำเองได้เลยครับ รับรองครับ ยโสก็ยโสเถอะวะ มาเจอลาบเป็ดศรีสะเกษแล้วท่าน จะชอบ ทำเองได้เลยครับ
นี่แล้ว
เอ้ยตอนนั้นเธอมั่วหรอกหมูหรอก
มากินลาบเป็ดนำกันเด้อพี่น้องครับ
เขารู้ทางมวนตี
กินลาบเป็ดมากินลาบเป็ดศรีสะเกษครับผมนี่กำลังเฮ็ดอยู่
พวกรถดำอุบลน่ะมันพากินเอ้ย
นี่ครับ ลาบเป็ดศรีสะเกษครับ
จนถึงมากินหอดกล้วยอิ่มก่อน
สูตรศรีสะเกษครับแซ่บแซ่บ
เฮียหนังออกหนังมันลุกมัน
ไม่แพ้ยโสนะครับไม่แพ้ยโสธรนะครับมาเจอลาบเป็ดศรีสะเกษแล้วท่าน
ลดอย่างดีเนาะมันจะสุกแล้ววะสุกแล้ว เฮีย หนังออกหนังเห็นน้ำจิ้ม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 
จะติดใจครับ
แก้วเรา
มาเด้อพี่น้อง
กดมันนี่ก็เผา
นี่คือกระดูกนะครับที่เราเอาเนื้อออกแล้วครับกระดูกเป็ด
ตอนนั้นทำน้ำซุป
ว่านี่เห็นเขาไรเห็น
กระดูกนี้ก็เอาไปต้มเป็นน้ำซุป แล้วเอา เนื้อที่ฟัก
พ่อเฮ้ย
ก็เดี๋ยวมาลบคนหนูไหนลบได้ก่อน
แล้วเอามาทำ
มีแล้ว
เอามาลวกอีกทีหนึ่งครับ
ถอย
มาทำลาบเป็ดนะครับ
เอาเลยมาพ่อใหญ่
พอแล้วล่ะป้าไหน
นี่ฮะ
ว่าสิว่านี่เรียกเทโคโค่ได้ล่ะ
นี่ครับน้ำต้มกระดูกครับ เอาน้ำต้มซุป
สวัสดีครับพี่น้อง
กระดูกเป็ด
เลาะบ้านเลาะบ้านกันหน้ายามมื้อแลง
แล้วเราก็เอาเนื้อมา เอาน้ำไปลวกกับ
Okay.
เนื้อเป็ดนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะ ให้ น้ำต้มไปเดือดให้สุกก่อนนะครับให้เดือด ให้สุกเต็มที่แล้วก็เอาน้ำ ไป ลวกกับเนื้อเป็ดอีกทีครับ นี่ครับเครื่องปรุง ก็มี กระเทียมทอด เจียวกระเทียมเจียวแล้วก็พริก แห้งพริกทอดนะครับพริกแห้ง แล้วก็กระเทียม แล้วก็หัวหอมสับพริกสับนะครับนี่ ผักชี แล้วนี่ครับ นี่ เครื่องปรุงก็มีประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวรอ ขั้นตอนต่อไปครับ
สินะแม่
เอา นี่ครับ
ตอนนี้กำลังลวกคนมาหั่น
วิธี เอาเนื้อเป็ด ที่เราสับแล้วก็มาลวก กับ น้ำซุปที่เราต้มกระดูกครับ นี่ครับ นี่ครับเราก็คน
เสียบลูก
นี่ครับวิธีทำลาบเป็ดศรีสะเกษนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนการทำนี่ก็ สะอาดครับรับรองว่า ไม่แพ้ลาบยโสแน่นอนครับ นี่ครับเมนูลาบเป็ดศรีสะเกษครับผม
จีบาน
นี่ครับขั้นตอนปรุง นะครับเชิญเลยครับ นี่ครับใส่เครื่องปรุง
ใส่ผงนัวหั่น
ผงนัวครับนี่เล็กเล็กน้อยครับนี่เล็กน้อยจริงๆครับ
เล็กน้อยหั่น แค่ใส่บุกหลายหนึ่ง
นี่ครับ
น้ำปลา
ให้นัวๆแซ่บๆแน่นอนครับลาบเป็ดศรีสะเกษครับ นี่ครับเครื่องปรุงแม่ครัวจะเป็นคนปรุงให้นะครับ นี่ครับขั้นตอนทำ ทุกขั้นตอนนี่เราสะอาดแน่นอนครับ
มะนาว
มะนาว ลูกหนึ่ง ก็ตาม จำนวน นะครับก็ใส่ก็ชิมดู ตามขั้นตอนอย่าใส่เยอะนะครับ เปรี้ยวเราก็ดูว่าจำนวน เนื้อเป็ดเยอะหรือเปล่าก็ประมาณ2ลูกครับนี่เป็ด2ตัวก็ประมาณ2ลูก
ประมาณ2 ลูก ตัวละลูก
นี่ครับนี่เป็ด2ตัวนะครับโอ้ยเต็มหม้อเลย โอ้น้ำลายไหลแล้วครับเนี่ย นี่ครับ ขั้นตอนทำ สะอาดนะครับ ทำกินเองได้ครับ นี่ครับ สูตร ศรีสะเกษครับผม นี่ครับ
คนให้มันเย็นก่อน
ก็ขั้นตอนนี้ก็ต้องคนให้เย็นก่อนนะครับ
ใส่พริกป่นนิดหน่อยก่อน
แล้วก็ใส่พริกป่นไปเลย
คนลงไปก่อน
อันนี้คือปริมาณเนื้อมันเยอะเราก็ต้องใส่ตาม
ตามคว
ปริมาณ เป็ดที่เราเยอะ
ามพอรสจัดรสไม่จัด
นี่ครับ
เดี๋ยว
แล้วตอนนี้ว่ามากับพี่วะ
รสจัดจ้านแน่นอนครับ
ออกกระดูก
ถามมากับพี่วะ
นี่ครับ
ตอนนี้ ตัวเลือดเราต้อง ทำให้สุกก่อน
เลือดนี่เราก็ทำให้สุก หมายถึงว่าเราเอาไปคั้นกับ ใบ
ตะไคร้
ตะไคร้
นี่มาทายเลือดที่ละบาน จะไปทายเลือดบาน
นี่ครับขั้นตอนต่อไปเอา นี่ครับเลือดที่ทำ ที่เราคั้นสุกแล้วนะครับ
นี่น้ำบุญ
น้ำหมดแล้วจะต้องก็ผสมต้องผสมกับน้ำอุ่นทำให้เลือดมันสุกจะต้องอธิบายเป็นสัตว์
นี่คือน้ำอุ่นใช่ไหม
แมน
นี่คือน้ำซุปต้มกระดูกที่เรา
น้ำซุปนั่นละ น้ำซุปตัวกระดูก
คัดแยกออกมานะครับ
ตั้งมาไว้มันอุ่น
ก็ทิ้งไว้ให้อุ่นแล้วก็มาปรุงนะครับ
แมน แมน
อ้าวขั้นตอนต่อไปเลยครับ
มันอุ่นระบบประกัน
อุ่นแล้วอุ่นแล้ว
ใส่เลยครับนี่ครับ นี่คือสูตรสำเร็จลาบเป็ดศรีสะเกษครับ
เดี๋ยว
รับรองแซ่บนัวแน่นอน รับประกันครับ
นี่เอาเลือดใส่น้ำอุ่น
ใส่เลือดใส่น้ำอุ่น
นี่ครับขั้นตอนเอาเลือดเทใส่น้ำอุ่นนะ นี่ครับ
อืม
นี่ครับ จะต่างจากลาบเป็ดยโสแน่นอนครับ
คนก่อนสาเดียว
นี่ครับรับประกันเลย นี่คือเอาเลือดผสมกับน้ำอุ่น
กินซะก่อนเนาะ
นี่ครับสูตรสำเร็จ
ข้อเดียวก็เย็นแล้วมั้งเนาะ
ศรีสะเกษ
เออข้าวเดียว
ผักกูเจ้าล่างแล้วบ่
ล้างแล้ว
ลาบ
มากินกับลาบไหม
ก็ล้างแล้ว
ศรีสะเกษลาบเป็ดศรีสะเกษครับ
เออกินแล้ว ข้าวขาวสองผ้าพ่อบ่เนี่ย
ท่าน ให้ดูทุกขั้นตอนนะครับทำเองกินทำเองกินเองได้เลยครับ
ใส่อีกผ้าหน่อยใส่บ่ ผ้าหน่อย
พอบ่ พอดีบ่ ขาดยัง
เปรี้ยวเท่าแล้ว
เอายังบัด
นัวแล้ว
นัวแล้วโอเค
แต่ว่าตอนนั้นต้องเติมอีกเด้
โอเค
ตัวเลือดนั้นต้องเติมอีก
นี่ครับ นัวนัวเลยครับ รับประกันความอร่อยครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
คนมันเย็นก่อน
ลาบเป็ด
เลาะบ้านกันหน้ายามมื้อแลง
ลาบเป็ด การทำลาบเป็ดต้องใจเย็นครับ
Okay.
เพราะว่าขั้นตอนมันเยอะ
แมน
ขั้นตอนมันเยอะ ต้องใจเย็นๆ ถ้าอยากกินดีกินอร่อยๆต้องใจเย็นครับ นี่คือลาบเป็ดศรีสะเกษครับ นี่ครับ
แต่ขนาดเลยนะต้องเติมอีกเล็กน้อยอ่ะ ตัวเลือดเนาะ
ถ้าเครื่องปรุง หรือรสอ่อนๆเราก็เติม
เล็กน้อย
นี่เติม
เติมเล็กน้อย
เพื่อ
มันจะจาง
อ๋อเติม เครื่องปรุง กับเลือด เพื่อให้นัวๆครับ
เพราะมันมีเป็นน้ำ
เติมมะนาวเติมผงปรุงรสน้ำปลา แล้วก็พริกป่นอีกนิดนึง
ตัวนี้ตัวแดง
เมนูนี้ นี่โอ้โหสุดยอดเลยครับ ขึ้นห้างเลยเมนูลาบเป็ดศรีสะเกษครับ นี่เครื่องปรุงที่เรา เตรียมไว้ครับ ทำตามได้เลยครับ ไม่ยากครับทำตามได้เลย
ลองมือจอนเราบอก
ทำตามสูตรนี้ได้เลยครับ
เออขอเอาขึ้นแก๊ส
นี่ครับข้าวคั่ว
เอาหามเสียงมาพี่วะ
ใหม่ๆเลยนะครับข้าวคั่ว
เออเอามานี่
หามาต่อที่เราหุง
สดใหม่เลย
หามต่อมานี่ซ่ามีไฟไปบอกว่าผู้ชายหามเอาลงหัวออก
นี่ครับ แซ่บนัวแน่นอนครับลาบเป็ด ลาบเป็ดศรีสะเกษครับ
เผ็ดพอแล้วบ่
โอเค นี่ครับ เราจะพาทุกท่านมา ทำตามทุกขั้นตอนนะครับ
ใส่ข้าวคั่วมัน
อันนี้ก็ใส่ข้าวคั่วลงไปครับ
ทำใหม่ๆหอมๆ
ข้าวคั่วทำใหม่ๆคั่วใหม่ๆหอมๆนี่ครับ
หอมหุยเลย
ทำตามได้เลยครับ ถ้าอยากอร่อยก็ต้องพริกก็ต้องคั่วใหม่ๆข้าวคั่วใหม่ๆ นั่นคือ ขั้นตอนการทำนะครับ ต่อไป
หอม
นี่ หอมลงไปพริก สับลงไป ใบมะกรูดลงไปครับ คนให้เข้ากันนะครับ แหมน้ำลายไหลแล้วครับผม
น้ำลายไหลแล้ว มันจะแสบแห้งบ่
สุดยอดเลยครับศรีสะเกษลาบเป็ดศรีสะเกษ
เป็นที่นี่บ้าน
ยโสธรก็ยโสธรเถอะ
ใส่เลือด
นี่ขั้นตอนนี้สำคัญครับเนี่ย เราเอา ส่วนผสมกับไอ้ที่เนื้อเป็ดอะ มาใส่
ไม่ให้แม่ขั้วแม่ไทยตะแนวเฮ็ดแม่
<laughs> นี่ขั้นตอนนี้ต้อง ดูเลยครับเนี่ย
ไม่ให้แม่ขั้วจะเทียได้นี่
ครับ นี่ครับ
เอาหลายบ่เลือดนั่น
ก็ใส่ไปเลยครับตามสูตรที่แม่ครัวทำนะครับ นี่ครับแม่ครัวเรา นี่ครับแม่ครัวเราทำ อร่อยครับ แม่ครัวประจำหมู่บ้าน
แม่น
นี่ครับ ขาดแม่ครัวคนนี้ไม่ได้นะครับ สูตรลาบเป็ดบ้านโนนสูง สูตรลาบเป็ดศรีสะเกษนี่ครับ นี่ฮะ
ชิมก่อน
ชิมเลยชิมเลย พอดีช่วงนี้เทศกาลปีใหม่ก็เสียงจะรบกวนนิดนึงนะครับ นี่ครับเราก็ใส่เครื่องปรุงไป นี่ฮะ เครื่องปรุงเรามีเยอะแยะ นี่ก็คือผักสะระแหน่ครับผม
สะระแหน่
นี่สะระแหน่ครับ นี่ฮะ
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อนี่เป็นสองอย่าง
แมน
ใส่เลือดกับไม่ใส่เลือด
แมน
อ๋อนี่ครับนี่ท่านผู้ชมต้องดูนะครับอันนี้ถ้าใครชอบใส่เลือดแล้วก็แยกต่างหากนะครับ
แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวก่อน
อันนี้คือไม่ใส่เลือด อ๋อเป็นสองอย่างนะครับท่านผู้ชมต้องดูนะครับ นี่ครับสองอย่าง สำหรับท่านที่ไม่ชอบเลือดก็ นี่ทางนี้เลย
ตัว
นี่ก็ใส่ข้าวคั่วไปอีกครับ ข้าวคั่วเราทำสดๆใหม่ๆ มีสองอย่างครับ ใส่เลือดกับไม่ใส่เลือดนะครับบางคนก็ไม่ชอบเลือด บางคนก็ไม่ต้องใส่เลือดนะครับ
ใส่นี่บ้างต้มมาใส่บ่ประกัน
อันนี้ก็คือ
กระเทียมเจียวพริกทอด
กระเทียมเจียวกับพริกทอดนี่ครับขั้นตอนนี้
ตอนสุดท้าย
นี่ใส่ลงไป โอ้โหหอมมากๆครับ หอมมากๆเลย
เอาใส่ต้มนี่บ่ประกัน
นี่ครับ
เออไว้ใส่ต้มน้ำ
นี่ครับ
โอเค
ยูสัญญา Channel สัญญา Channel ครับผม นี่ครับสัญญา Channel นำพามาดูลาบเป็ดศรีสะเกษครับ
โอเค
นี่ฮะ นี่ครับ
ไปบ้าน
วันนี้พี่แขกรับเชิญมาจากภูเก็ตจะมาชิมลาบเป็ดด้วย
โอ้โห วันนี้ ครับผมแขกรับเชิญของเราจากภูเก็ตครับ คุณลุง
สวัสดีครับ
คุณลุงชื่ออะไรครับ
คุณลุงประพันธ์
คุณลุงประพันธ์จากจังหวัดภูเก็ต
ครับ
นี่เดินทางมาไกลเลย วันนี้มาเป็นแขกพิเศษของเราครับนะครับ นี่ฮะคุณลุงประพันธ์นะครับ
ครับกลับจะมาชิมลาบเป็ด
เดี๋ยว กลับมาชิมลาบเป็ดที่ศรีสะเกษครับ นี่ครับ
ไปหาบาท
โอ้นี่ไงครับ
นี่ นี่สูตรศรีสะเกษครับ ไม่แพ้
ครับ
ลาบเป็ดยโสแน่นอนนะครับ
ครับ
นี่ฮะเดี๋ยวลุงประพันธ์จะชิมให้ดูครับ เสร็จแล้วครับ ลาบเป็ด นี่คือลาบเป็ดที่ไม่ใส่เลือดนะครับ
มาเลยมาเลย